ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບນ້ອງແຫຼ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມາພົບພໍ້ກັບນ້ອງແຫຼ້ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັນຢູ່ທາງສວນທີ່ແມ່ນ້ອງແຫຼ້ຢູ່ຄືເກົ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ທາງນ້ອງແຫຼ້ກໍຫາກໍເລີກງານມາຄືເກົ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ມາມື້ນີ້ມື້ອື່ນກໍເປັນມື້ວັນເສົາແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ມາມື້ນີ້ທາງນ້ອງແຫຼ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມາຖາມໄຖ່ນ້ອງໆນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມາເຫັນນ້ອງດີເພິ່ນມາແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ມາມື້ນີ້ທາງນ້ອງແຫຼ້ກໍມາເປີດຄລິບຕອນ 5 ໂມງ ເພື່ອຮອດເຮືອນກໍຄືຊິຄ່ຳມືດຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ໄປກັນເລີຍ. ໂດຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງນ້ອງແຫຼ້ເປີດຄລິບມາເປັນກ້ອງຫຼັງກະເຈີທາງນ້ອງດີເພິ່ນເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີລະ ເວົ້າແດ່ກວ່າ. ໂດຍ ເຮັດຫຍັງຢູ່ແມ່ນະ? ແມ່ເຮັດຫຍັງ? ນັ່ງລົງຢູ່ ພີ່ມານັ່ງຢູ່ພີ້ໄວ້. ແມ່ເຮັດກິນຫຍັງ? ເຮັດກິນຫຍັງ?
ປາ.
ເອີ ແກງປາບໍ? ຂະໜາດແລ້ວເວົ້າໂດຍເດີລະເດີ. ໂດຍ ວ່າຊິ ເວົ້າດູ. ເກັ່ງອີ່ຫຼີດີນີ້. ຂະໜາດແລ້ວບໍ່ຕ້ອງເວົ້າອື້ເດີ ມັນບໍ່ມ່ວນເດີ ເວົ້າອື້ ເວົ້າໂດຍເດີລະເດີ ມັນບໍ່ມ່ວນເວົ້າອື້ນະ. ໂດຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາຕອນນີ້ກໍແບບ ຕອນ 5 ໂມງ ຄ່ຳໆມືດໆຄືເກົ່າ. ທາງນ້ອງແຫຼ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍ ຢູ່ເຮືອນແມ່ກະ ເພື່ອຊິເມືອເຮືອນຕົວເອງພຸ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຈຶ່ງເມືອຖ່າຍຕໍ່ອີກ. ນ້ອງລະນ້ອຍ ມາພີ້ແດ່ລະ ໄປໃສແລະ? ເອື້ອຍຊິຖາມນີ້ ມາຫາເອື້ອຍແດ່ກວ່າ. ມື້ນີ້ແມ່ບໍ່ໄດ້ໄປຕັດຟືນບໍ່ດີ? ທາງຟືນແມ່ຂອງນ້ອງແຫຼ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງທີມມື້ນັ້ນກໍແບບໄດ້ປະມານ 10 ສອບ 20 ສອບ.
แบบขวัญแล้วก็ประมาณนี้เลยพ่อแม่พี่น้องถ้าได้พื้นอีหยังมาแล้วก็แปลงเป็นที่เรียบร้อยก็สวยงามบัดนี้ มาเบิ่งทางน้องปลาของแม่น้องแหล่พ่อแม่พี่น้อง แบบสมมุติว่าเห็ดอันก่อนั่นอันนี้ใส่คือของไอ้ทงแหละไปใส่แล้วมันยากเพราะว่าอยู่ดินเพิ่นพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นดินตัวเองคันดินตัวเองคือไอ้ทงละดี แบบก่อแล้วก็บ่ได้อันนั่นบ่ได้มากอีพ่อแม่พี่น้องอันนี้ดินเพิ่นก็เลยอันมีคุ้มก็เลยอันเอาผ้ายางนี่ห้องก็เลย แบบเลี้ยงพอได้กินนี่แหละปลากับพ่อแม่พี่น้อง ทางแม่น้องแหลกเอาดอกจอกที่ไอ้ธงตากออกนะมาใส่พ่อแม่พี่น้องพอได้อันนั้นพอได้แบบมีสีสัน <laughs> แบบปลาของไอ้ธงบ่ฮู้ว่าแม่ของน้องแหลสอนขึ้นไปป่นกินเบิดละบ่เสียงไก่พ่อแม่พี่น้องเย็บเย็บเย็บอยู่ มีแต่ต้นกล้วยทั้งหลายพ่อแม่พี่น้อง อยู่สวนเพิ่นนี่ก็ได้ท้องนางละน้อยก็เอิ้นก็จักไปใส่มื้อนี้ทางแม่น้องแหลกเฮ็ดกันกินแกงปลา มันค่ำมันมืดจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเบ้ายังอันนั้นนะให้น้องละน้อยมาหาเอื้อยนี่ดูละให้เอื้อยละน้อยมาหาเอื้อยนี่เอื้อยสิถามเอื้อยละน้อยนี่นะอันนี้ก็เป็นต้นอันนั้นพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ซีเมนต์อันต้นอันนั้นพ่อแม่พี่น้อง ต้นมักสไลแม่ของน้องแหลก็แบบเผ็ดอันห่างไว้แบบนี้ พอได้แกงใส่นั่นใส่นี่ พอได้ในมันอะไรพ่อแม่พี่น้อง ไปกินกับนั่นกับนี่ แบบยอดมันนี่ก็แบบแกงใส่เห็ดปวกพ่อแม่พี่น้อง แบบเวลายามเห็ดปวกพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง นี่ดิประมาณนี้เลยเป็นพุ่มอยู่พ่อแม่พี่น้อง มาเนี่ยละน้อยเอ้ยสิถามนี่ เป็นเอาได้เฮียนมือนี่ละเป็นเอาได้เฮียนมือนี่ละสบายดีกองเอ้ยก่อนไหม
ไอดี
โดยธนาเลยหนบงามๆเด้อใส่เบิ่งยังเลยเป็นเอาได้ยังแหน่มือนี้ได้ยังแหน่
ได้หนัง
เห็นยังแหน่ละน้อย ยุงบ่ครบบ่ละเกาบ่หายุงครบบ่หาหื เป็นแนวได้เรียนหนังสือนะ นี่แต่งิ้ม
ม่วน
ทางน้องเพิ่นละน้องละน้อยเพิ่นก็กำลังเรียนอยู่พ่อแม่พี่น้อง เขียนเป็นอยู่ละบ่กอไก่นะจื้อและกอหอดใส่กอหอดฮอนะจื้อและ
ไก่เขียนเป็นแล้ว
โอ้ มือหอดเทือนเลยสิอันนั้นเด้อเอ้ยสิเบิ่งเด้ออีหล่าเขียนได้อยู่บ่เอ้ยสิลองให้เขียนเบิ่งเด้อ มื้ออื่นก็เป็นมื้อพักก็เฮียนแหละกับเอื้อยลินนะ เอื้อยก็ยังไปเฮ็ดเวียกอยู่เอื้อยนะ อยู่น้ำอ้ายอยู่เฮือนแล้วก็พากันเฮียน เด้อ ยินบ่เอื้อยเว้านะ
เลย
หรือว่าสิเอาปึ้มมาเฮียนนำแม่ก็ได้ เอาปึ้มมาเฮียนอยู่พี่แล้วก็เอื้อยมามื้อแลงเอื้อยก็หับเอาเมื่อ ได้บ่
ได้
โดย อีหละจึงเป็นไวๆเด้ เป็นไวๆแล้วก็ใหญ่เป็นสาวหาเงินให้แม่ หาเงิน หาเงินหาเฮ็ดเวียกคือเอื้อยแลแหละ อ่านดูหะอ่านได้บ่ อ่านดูละน้อย
แต่ ลังหด ดอกไม้
หดดอกไม้บ่ ทางน้องละน้อยเพิ่นก็มักอ่านอยู่พ่อแม่พี่น้องเมื่อแต่ละเทื่อก็มีแต่เห็น เพิ่นอ่านผู้เดียวเพิ่นแต่บ่ฮู้ว่าอ่านถูกหรือบ่ถูก เพิ่นก็แบบว่า อยากอ่านอยากเรียนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง มาแต่ไสดี
เป็น
มาแต่ปุ่น เพิ่นบอกว่าโดย โดยดู
โดย
ขนาดแล้วว่าโดยเด้อ โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็สิขอสต็อปไว้เพียงเท่านี้เด้อเมื่อฮอดเฮือนทางน้องแหล่จึงที่ถ่ายต่อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ตอนนี้ก็แบบค่ำมืดแล้วพ่อแม่พี่น้องโดย พ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็แบบตั้งแต่ปิดอยู่เฮือนของแม่ของน้องแหล่ของน้องแหล่ก็ มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง มา เสือทางไอ้ทงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นซัก เพิ่นก็เลยอัน ตากไว้แคมตะนานี่แหละพ่อแม่พี่น้อง คูบภายในละน้อย คูบของ ไอ้ทงพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นไปถ่ายอยู่บรรทัดกับหมู่เพิ่น ถ่ายแต่ด้นเลยแหละพ่อแม่พี่น้องเห็นทางน้องละน้อยเพิ่นหยิบมาเบิ่งจับมาเบิ่งหั่นแหละ โดยพ่อแม่พี่น้องทั้งน้องแหล่ก็สิย่างเขาไป เบิ่งทั้งน้องๆเพิ่นทั้งน้องๆเพิ่นว่าสิเรียนหนังสือนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง อิหยังละโดยหูใบธง เพิ่นถ่ายอยู่บรรทัดพ่อแม่พี่น้องผู้ เอาไปไหวไปละไป เดี๋ยวมันขาดของอ้ายเด้ อย่างเขามาเห็นทางน้องลินเพิ่นนั่งอยู่ก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้อง สบายดีน้องลิน
สวัสดี
โดย มามื้อนี้สิเฮียนหยังเด้ ทางน้องลินก็สอนน้องเนี่ยเด้อทางน้องละน้อยเพิ่นก็ยังบ่เป็น เป็นกับแบบเป็นน้อยหนึงพ่อแม่พี่น้องยังบ่เป็นหลาย
ไปแหละ ปึ้มอันนี้เพิ่นเอาไปลายโพดเพิ่นนะ
<laughs> อย่าเอาไปหลายปานนั่นก็ได้ละน้อย เอาไปแบบหามไปหามมาอยู่ห้อง ใส่ธงไป อ้องเน่นหลังมันก็นักละเนาะ ถือไปก็ถือไปหัวหนึ่งพอ
อ่าน
มื้อนี้ทางน้องทิ้งโทยเพิ่นอันนั้นได้พ่อแม่พี่น้อง
ละดูนี้
เพิ่นบ่อยากมามื้อนี้เพิ่นอยากนอนนำแม่
แล้งฝนเท่านั้น
และฝนเท่านั้น
แล้งฝนเท่านั้น
แล้งฝนเท่านั้น
แบ่งเขตขัน
ทางน้องลินเพิ่นก็สอนทางน้องละน้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
ช่วงฤดูฝน
ช่วงฤดูฝน
เสียงฝนฟ้า
เสียงฝนฟ้า
ฝนฟ้า
ฝนฟ้า
ดังทั่วทุกหม่อง
ดังทั่วทุกหม่อง
เสียงเขียดฮ้อง
ลิน เอ้ยว่าสอนน้องละน้อยน่ะเขียนตัวกอไก่น่ะล่ะอันนั้นนะยังบ่พาวล่ะเพราะว่าอ่านก็ได้แต่อ่านซื่อคันเขียนบ่เป็นก็คือเก่า
โอ้ยเห็นเขาจริงอย่าง
อาจะพาเขียนเลยอาห้าสิอ่านเวียกบ้านเฮา
เอาใส่ว่าบ่มีเบิกบ้าน
อันนี้แหละ เฮาอ่านซื่อๆ อ่านแม่ครูบอกว่าคันเบิดเดือนไผยังบ่ได้นะลงห้อง
ลงห้องตกห้อง อย่าได้ลินเด้อห้ามเฮ็ดตกห้องเด้อ มาซะละน้อยมาเดี๋ยวเอ้ยสอนเขียนกอไก่มา
ปึ้งเด้
ผู้เอากระดานนั่นล่ะ
ฤดูนี้ แล้งฝนเท่านั้น แบ่งเขตขัน
ทางน้องลินเพิ่นก็มีเบิกบ้านของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องทางนายครูก็ให้เพิ่นอ่าน
อยู่นำแม่แหละ
บทเรื่อง ไปอ่านให้นายครูฟังนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
แหละตัวนี้บ่ออก
พี่ไปเบิ่งดูในถุงดำไปเบิ่งให้หน่อย นี่เด้อ เขียนบ่ออกพ่อแม่พี่น้องตัวนี้เขียนใหม่ โอ้สีมีบ่ในถุงสาคูน
นี่
โอ้มีหลายพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นป้าไว้ให้ทางน้องแหลเขียน
ฤดูมีแล้งฝนเท่านั้น
สอนน้องนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
แบ่งเขตขัน
นี่เด้อละน้อย
ช่วงฤดูฝน
มาเบิ่ง
เสียงเวียนวน เริ่มต้นเดือนห้า เสียงฝนฟ้าดังทั่วทุกหม้อง
นี่เด้อ
เสียงเขียดฮ้อง
อย่าเห็นเปื้อนเด้อ
นองนัน
ได้เขียนดู
นองนั่น เดือนหก ฝนฮ้องตก
ลองเขียนดูฮะ
เดือนเจ็ดฝนริน
ก้มเข้าไปเขียนดู
นกแอ่นบินไล่บินแมงไม้
นั่นแหละ เอาคือยังบอกคือเปลี่ยนดู
ชาว
เปลี่ยนเอาตัวของเอื้อยนะ
บ้านใด คาดไฮ่ไถ
เด้เบิ่งในหันนะเขียนตัวกอนะ
บ่ให้ช้าเกินไว
เบิ่งในหันนะ
เดือนแปด
ผู้ตัวกอผู้
ฝนและแดด
เห็นบ่
ตอนนี้
นั่นแม่เดือนเก้า
พู ตัว ผู้
กลิ่นหอมนวล
อย่าเอาไปแตะแม่มันสิติดนะ
เกสรข้าวนา
นี่
แมน
น้ำจากฟ้า เดือนสิบธาตุเม็ด เดือนสิบเอ็ด
ทางน้องลิ้นเพิ่นก็อ่านบทเรียนของเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
ฤ ดูบอกแจ้ง ฤดูแล้ง
เขียนดูฮะ
คืนสั้นวันยาว
บ่ถูกละน้อยเขียนดีๆไว้ บ่ออกบ่ตัวนี้บ่ออก เขียน ทั้งน้องแหล่ก็เขียนลองไปเขียนให้น้องละน้อยเพิ่นเบิ่งเป็นตัวอย่างพ่อแม่พี่น้อง
เย้
แป๊บหนึ่งเด้อ มา นี่ละน้อยเบิ่งมือเลย มาเอ้ยเอาน้ำเจ้าก็ได้ เขินน้ำเจ้ามันออก นี่เด้อเบิ่งมือเด้อ เอา แบบนี้ แบบนี้ เห็นดู เอ้ยหยุดนี่เด้อจับมือเด้อ เห็นมืออ่อนๆ นี่ก็ดึงขึ้นมาแล้วก็เกี่ยวแล้วนี่ ลองเห็นดูป่ะนี่ ลองดู ดีเป็นเลยเดี๋ยวบัดนี้
ฤดูมีฤดูแล้งเท่านั้น
ดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงขึ้นอีก
แบ่งเขตขัน
สั่นโพด โดยเกี่ยวบัดนี้
เริ่มต้น
บ่แมน
ฤดูมีแล้งฝนเท่า
บ่แมนแล้วนั่นล่ะ
แบ่งเขตขัน
เกี่ยวนั่นนี่เด้อเบิ่งมือเด้อ
ช่วง
เกี่ยวแนวนี้
ຊ່ວງລະດູ ຝົນ ສຽງວຽນວົນ ເລີ່ມຕົ້ນເດືອນຫ້າ
เห็นดู เพิ่นทั้งน้องแหล่กำลังสอนเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้อง
ສຽງ ຝົນ ຟ້າ ດັງທົ່ວທຸກໝ່ອງ ສຽງຂຽດ ຮ້ອງ
เอาลงขานะ
ນອງນັນ ເດືອນ ຫົກ
บ่แม่นบ่ถือ
ຝົນ ຍ້ອຍ ຕົກ
ปานนั้นบ่เป็นแล้ว
ເດືອນ ເຈັດ ຝົນ ລິນ
ขี้โม่ใส่เอื้อยซื่อๆบ่มันบ่ถืออันนั้นนะ
ນົກ ແອ່ນບິນໄລ່ ກິນ ແມງໄມ້ ຊາວບ້ານໃດ
แนวนี้ เห็นดู
ຄາດໄຮ່ໄຖນາ
เขียนเป็นทิศและสองทิศแล้วยังเขียนบ่เป็นอยู่ละหน่อยนะตั้งใจเด้อ
ບໍ່ ໃຫ້ ຊ້າ ເກີນກາຍເດືອນແປດ
บ่เป็นจักเทื่อแบบนี้บ่ได้แล้ว
ຝົນແລະແດດ ນັ້ນແມ່ນເດືອນເກົ້າ
เด้เบิ่งตัวนี้นี่
ກິ່ນ ຫອມ ເນົ່າ
ตัวนี้มันบ่ถือเลยก็ลืมเลย
ເກສອນ ເຂົ້າ ມາ ນ້ຳຈາກຟ້າ ເດືອນສິບທາດເມັດ
เกี่ยวบ่
ເດືອນ11
ขอดไปทางหน้ามันขอดมาทางหลัง
ລະດູບອກແຈ້ງ
เขียนกับหน้ากับหลังเลยนะ
ລະດູ ແລ້ງ ຄືນສັນວັນ ຍາວ
มันบ่ถือแล้วน้อย
เขียน
คือเอ่ยบอกแล้วเด้นี่เอ่ยจับมือเขียนนี่นี่
ແມ່ນເດືອນ
นี่
12 ໜາວທຸກບ່ອນ
อู้ละน้อยอย่าเอาแอกับเอ่ยเด้อ
เจ้าก็เขียนให้เขาเบิ่งก็
ແມ່ນ
อู้เนาะ
แล้ว เขาตั้งใจเขียนเจ้า
นี่เบิ่งเลยนี่นี่เบิ่งเลยนี่
ຕົ້ນ ເດືອນ
หัน ลองเขียนมือดูบัดนี้
ສາມ ຊື່
โย
ຊື້ທຸກ
หมวยว่าหวานนำเลยนะ เขียน ชิเนมมือเอื้อย คันบ่ได้ก็เขียนอยู่นี่แหละบ่ต้องนอนมื้อแลงนี่
เกี่ยวทางใดวะ
อะไร
ตัวอย่างก็มี
อะไร
แบบตัวกอมก็มียังเขียนบ่เป็นอยู่ ใช่ เด็กไก่สิเป็นแหละลองเขียนอีกดู จักบาท2 บาท
มีเขียนบอก
เขียนบ่ออก ไปโรงเรียนเคยเรียนเขียนอยู่บ่ไปบอกนะ ว่าเป็นแรงลิ้นน้ำหมูเชยบ่ละน้อย
เจ้าก็เบิ่งปึ้มเขาดีๆเลย
มันมาเขียนอยู่นี่คือบ่เป็นจ้ะเด้ ขอดมาแบบนี้เนาะเกี้ยวแนวนี้แล้วก็ ขอดมาแนวนี้บ่แม่นที่หลายเห็นแต่แนวนี้ แล้วก็ ยังก็แนวนี้
เพิ่นเฮ็ด
มันบ่แม่นแนวนี้นั่นล่ะนี่แบบนี้มันจึงถือ
นี่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ได้แหละ อย่ามาเฮียนแบบเด้อ นี่
เกี่ยวไปทางหน้า
เร็ว
ทางหน้าทางหน้า
นี่
นี่นี่เบิ่งดี
แมน ขอดออกมาแบบนี้
นี่ ดิ
เออลินเขียนให้เบิ่งฮันดีฮันดีแบบนั้นแล้วเก่งมากเอาอีกเอาอีก
เอ อนั่นแล้ว
บาทหนึ่งสองบาท
มันเขียนไก่กันแท้ นี่เขียนลงหลุมนี่แน่
แต่เขียนเซิงๆแบบนี้ดูเซิงๆแบบของเอลินนะ บุเขียนโขดบุเขียนเบี้ยวดู
มาลิน
โขดบุเขียนโขดเด้อเขียนเซิงๆเด้อ บุเขียนเบี้ยวไปเบี้ยวมาเด้อ เขียนหัวเขียนอันนั้นมันก่อนเด้ได้แล้ววันนี้
เออ
เขียนอีกเขียนอีกเขียนจนได้ดีๆหูเขียนจนมันงาม
เอาอีก แล้วก็เริ่มเขียนตัวข้อเลยบัดนี้ตัวข้อไข่
แน่เป็นแล้วพ่อแม่พี่น้องท่านน้อง ละน้อยเพิ่นเขียนตัวกอเป็นแล้วบาดนี้ ขอไข่
เขียนอีกเขียนอีก
ขอไข่สิรอดอยู่บ่ขอไข่นี่
ต่อจีดอก เขียนอีกนี่
<laughs> มันโค้งไปโค้งมา
เขียนอีกเขียนให้มันงาม
เขียนจนเป็นผู้ละน้อยเขียนลายๆโลด
เอองามแหละบัดนี้เขียนตัวข้อไข่
เขียนนี่เขียนแต่ตีนขึ้นเด้อบ่แม่นขีดลงมาในนี่เขียนแต่ตีนขึ้นเทิง
เออ นี่เห็นนั่นนี่หน่อยนี่ นี่
เห็นดูคือไอรินเขียนน่ะ
เออ
ดีมากเขียนมาดูเขียนอีกบาทหนึ่ง
ตัวข้อ
บ่ต้องอะไรก็ได้
เหรอ
เห็นนี่ก็ได้แล้วน้อยบ่ต้องบ่จำเป็นต้องเห็นเท่านี้เท่านี้หลายๆเถื่อก็ได้เห็นเท่านี้ก็ได้
เออ
หรือว่า นี่ก็ได้แบบบ่ต้อง จำเป็นต้องเห็นหลายเถื่อนะ
เออนั่นแหละเออเป็นแหละตัวกอไก่นะ
เห็นไปเห็นมาจนไหนก็เขียนงามเอง
นี่
เท้าครูว่า
นี่
ให้เอื้อยเจ้านะเขียนตู้กอไก่ก่อนแล้วก็
นี่
เขียนตู้คอไข่
ลองเขียนตัวนี่ดู สมมติเขียนตัวนี้เป็นแล้ว
จะเขียนตลอด เขียนดีๆ
โดยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เริ่มมันเขียนตัวกอได้แล้ว เบิ่งเพิ่นเขียนตัวคอไข่ก่อนบัดนี้
นี่
แน่เป็นอยู่เด้
นี่
เขียนเองดูบัดนี้เขียนหัวมันก่อน <laughs> บ่ต้องหยิกกันบ่ต้องหยิกมันบิ๊กเฟิร์สปานนั้นก็ได้เอ้า เอ้า ว้าพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นเขียนอันนี้
เพิ่นเขียนแต่ตีนขึ้นไป แบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องแบบคนเขียนบ่เป็นลองเขียนตัวกออีกดู
เอาใหม่เอาใหม่
บ่แม่นลืมบ่จักบ่ต้องเบิ่งเขียนตัวกออีกดู
เขียนตัวกออีกดู
เก้า
อุ้ย
<laughs> อ่าน มันลืมหรือบ่
เอาใหม่เอาใหม่
บิ๊กมันบุกเขา
บิ๊กพวกเขา นี่เพิ่นจื้อแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เอาอีกเอาให้มันงามๆกว่านี้
โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลกก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง สบายดีน้องลีนเออสิจบคลิปเลย
สบายดี
และน้อยสบายดีกล้องก่อนละ
ไปดี
โดย พ่อแม่พี่น้อง ทางน้องๆเพิ่นก็เฮียนหูไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหลเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเขามาเบิ่งคลิปของน้องแหลตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อแล้วก็ ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่และพ่อแม่พี่น้องที่เขามาให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหลเด้อคอยกดติดตามขอบบุญและ ขอบคุณหลายๆเด้อ มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี